ครับขอบคุณอาจารย์มากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูติดต่อไปนะคะ
ได้ครับอันนี้เรามาจัดส่งนะครับขออนุญาตทำคลิปสั้นๆนะอาจารย์นะครับเป็นชุดติดในโดมนะฮะจะประมาณนี้นะครับ อาจารย์เขาก็บอกไว้ว่า ตู้4ใบก็น่าจะพอนะครับเป็น12นิ้วเดคคอนนะครับตู้ไฟเบอร์แล้วก็ แอม นะครับ เป็นแอม เป็น power 4 channel นะครับ Microtech สายสัญญาณนะครับ สายลำโพงนะครับ Speakon ไมลอยนะครับแล้วก็เสาแล้วก็ลำโพง horn อีก2ปากนะครับเผื่อติดตรงหน้าเสาธงนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าโรงเรียนใดหรือสำนักงานโรงงานนะครับ หรืออยากได้เป็นชุดเสียงติด ตามหอประชุมหรือเสียงตามสายก็ติดต่อเข้ามาที่เรานะครับร้านขายเครื่องเสียงกลางแจ้งรุ่งโรจน์อยู่บางเสาธงกม.25นี่เองนะครับสมุทรปราการ 0894562804 ยินดีรับบัตรเครดิตทุกธนาคาร ขอบคุณครับสวัสดีครับ